ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นจังไดเนาะค่ะเซียนสนามบินเฮาขึ้นติดต่อยากแต่จังหวัดนี้
<laughs> พอดีผมโทรหาผมโทรหาพอดีผมออกมาบ้าน
ติดต่ออยู่หลายมื้อแล้วบ่รับสายจ้าเทื่อ
ครับ พอดีว่า นั่นอยู่
ปกติเซียนสนามบินนี่จะรับสายตลอดเลยดิแบบว่าเอ้าเป็นแนวใดเนาะเซียนบ้านนี้ นึกว่าแม่นเอาทำงาน คงจะบ่ว่าง
ครับผมครับ
ได้ไปข่าวงวดนี้ได้ไปเลข มันเขาเลขกันเลขลับสนามบินเขาอยู่แม่นบ่จ้าหรือว่าจังใด
โอ้อยู่ครับ
เขา14เลยแม่นบ่จ้า
แม่นครับ
ไฮเบลไฮเบลมันมีบ่ฮื้อไฮเบลมี14บ่เบลคือบ่เห็น
คนมีอยู่บ่ มีอยู่อะครับ
ให้ช่องเบลนาๆเลขลับสนามบิน
มันบ่เป็นเลขลับครับมันเป็นเลขคำนวณ
โอ้ เขาเลขคำนวณบ่จ้า
แม่นครับแม่น
หลายแห่งหลายสำนักจนหลงแล้วค่ะ
หลง
คลิปนี้ก็ที่เดียวเลยเนาะเลขลับเลข ไอ้ คำนวณที่เดียวแล้วเนาะจ้า
แม่นครับแม่น
โค้งสุดท้ายที่เดียวแล้ว เพราะว่าอันมันก็จ่อมาทุกเทื่อแล้วจ่อแล้ว วันนี้วันที่27แล้วนะคะ
ครับ
เอา เริ่มต้น
พอดีบ่ได้เอากล้วยมานำด้วยเนี่ยต้องจำได้อยู่หรอก
แม่ บ่ได้เอาโพยมานำบ่
เอามาอยู่มันอยู่หลังรถพุ่นแหละครับ
โอ้จำได้อยู่แม่นบ่มั่นใจไหมว่าจำได้อยู่แม่นบ่จ้า
แม่นครับ
โอเคค่ะเอาเริ่มต้นเอาหัวคำนวณก่อนนะจ้าเนาะ
แม่นครับแม่น
จ้า
อ๋อวิ่งบน ที่8
วิ่งบน 8
8กับ 5ครับ
วิ่งบน
8กับ5ครับ
8กับ5
ครับผม เอาจับคู่
จับคู่
มี50ครับ
50
แล้วก็80
80
แล้วก็86
86
83ครับ
83
ตัวกันก็57นะครับ
57นะคะกัน
ครับผม นี่ตอนนี้แหละครับ ห้าคู่ สามโตกับมี สามโตมีไอ้ 850 ครับ
850
ครับผม แล้วก็มี 150 เอ้ย 850 แล้วก็ 750 ครับ
750
150 ครับ
150
แล้วก็ 583
583
นะครับ ที่หาง
บาดนี้เลขล่างบ่ บาดนี้
ที่แรกไอ้ส่งไปมันเป็นวิ่งอะ 7 กับ 5 เนาะ มันลืมตัวโทษ
โอ้
มันเลยเป็น 8
จ้า บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ครับผม เพราะว่ามันบ่ทันออกพอดีอะเนาะ บ่ทันได้ออกไอ้คลิปนะที่ส่งไป เดี๋ยวนะ เอาล่างครับ
ต่อไปล่าง
ครับผม วิ่ง 2 กับ 9 ครับ
ล่างวิ่ง 2 กับ 9
ครับผม จับคู่
จับคู่
23 ครับ
จับคู่ 23
แล้วก็ 29
29
20
20
27
27
ครับ มีสี่หางเหรอครับ
วงกลมให้แน่ค่ะเซียน วงกลมให้เบลแน่จ้า
ที่ 32 นะครับ เอ้ย 23 นะครับ
วงกลม 23
แล้วก็ 29 ตั้งก็เป็นตัวกันไปครับ เป็นตัวรองไปสองทางนะครับ
อ๋อ ได้จ้ะ บัดนี้บน บัดนี้ค่ะ
บน บนให้ 50 ครับ 80
50
แล้วก็ 83 ครับ
80 83
ครับผม สามหาง
สามตัว
สามตัวละนั่นแหละครับ มีสามหางที่แรกนะครับ
จ้า
แปด
850 750 150
แม่นครับ
อันนี้คือเลขคำนวณของเซียนสนามบินเนาะ เขาเลข
ครับผม
ให้ 41 บนออก 14 ล่าง แม่นบ่จ้า
ครับผม ครับผม
บาดนี้ในส่วนของเลขลับเด้บาดนี้ค่ะเซียน
เลขลับมี 95 ครับ เพิ่นให้วิ่ง 9 กับ 7 ครับ
เลขลับวิ่ง 9 กับ 7
แม่นครับ แม่น
จับคู่เลข
95
95
ครับผม แล้วก็ 74
74
91
91
71 ครับ
71
ครับผม มีสี่หางนะครับ
บนล่างแม่นบ่จ้า บนล่างแม่นบ่
แม่น แม่นครับ เน้นๆ ที่ล่าง สี่คู่เท่านี้แหละครับ ครับ
เอาได้แล้วเด้อ บัดนี้สำหรับเลขของเซียนสนามบินกับ <laughs> ได้ที่เดียวเลย ทั้งเลขลับเลขไอ้คำนวณ
ครับ ก็ดีคือกันนะ ก็ให้โชคดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกคนนะครับ
โชคดีปีใหม่ ถูกหวยรวยๆ มีเงินกินปีใหม่เนาะจ้าเนาะ
แม่นครับ เบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งตัวใดมันสมควรนะครับ ตัวก็โตวงเล็บละ โตวงให้ละ
จ้า มักตัวใดก็จัด บ่มักก็ผ่าน ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อจ้า คุณผู้ชมเนาะ พิจารณาเอาเด้อจ้า
ครับ
ค่ะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
จ้า เซียนขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า
โชคดีนะครับผม เพื่อมันโชคดีปีใหม่
<laughs> แม่นอยู่
ครับผม
จ้า ขอบพระคุณเซียนหลายๆ จ้า
ครับผม